เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ 17 นะครับ เดือนสิงหานะครับ 2564 นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสินค้านะครับผม 2 แบบด้วยกันนะครับ คือเลเซอร์นะครับผมแล้วก็ถ่านนะครับที่ลูกค้าฝากสั่งนะครับ จะเป็นถ่านของกล้อง Night Vision นะครับของ PARD รุ่นต่างๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเดี๋ยวมาลองมาดูตัวแรกกันนะครับว่า สินค้าเลเซอร์นะครับผมเป็นยังไงนะครับ คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม มาดูนะครับ ผมก็ไม่อยากจะแกะนะครับ เพราะว่าถ้าแกะนี่สินค้าจะมีตำหนิทันทีนะครับ มันก็เหมือนดูเหมือนสินค้ามือสองนะครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับ พอดีไปเห็นในโกดังนะครับ มันเหลืออยู่2อันนะครับเพื่อนๆพี่ครับ ก็จะขายถูกๆให้นะครับเพื่อนๆพี่ที่กำลังตามหาอยู่นะครับสำหรับเลเซอร์ตัวนี้นะครับเลเซอร์ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ของ Center Point นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ ก็จะมาแบ่งให้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเลเซอร์นะครับผม ถ้าเราไปติด เพิ่มกับ scope ก็ได้นะครับ หรือเอาไปติดกับปืนก็ได้เลยนะครับ ปืนยิงปลานะครับ ปืนหน้าไม้นะครับ หรือปืนลูกกรด.22นะครับ สามารถติดได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะแถม นี่นะครับ ตัวนี้จะจับรางได้ 11 มิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะจับรางได้20 มิล นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมที่แถมมาให้นะครับ แล้วก็ถ่านแถมมาให้1ก้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าหางหนูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ตัวนี้จะมีหางหนูให้นะครับ คือเป็นโหมดเปิดปิดนะครับ ระยะไกลนะครับ ผมโดยใช้สายนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผมหรือท่านจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงตูดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ จะเป็นไฟสีแดงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม สามารถปรับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ นี่นะครับ จะมีตัวปรับตรงนี้นะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับจะใช้หกเหลี่ยมปรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือเอกสารการใช้งานให้นะครับ คือซีลมาดีมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมมันเหลืออยู่2อันนะครับ ผมก็จะมาขายถูกๆให้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ผมขายให้นะครับ ปกติจะอยู่ที่นะครับ690 บาทเลยนะครับ แต่วันนี้ผมขายให้นะมันเหลือ2ตัวแล้วนะครับ ก็ลดล้างสต็อกไปนะครับ เอาไปแค่450พอนะครับ รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ คุ้มมากนะครับ โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็คือลูกค้าฝากสั่งนะครับ คือถ่านนะครับ ผม PARD นะครับ NV ต่างๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมตัวนี้เป็นถ่านแท้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ของแท้เลยนะครับ จากบริษัทเลยนะครับ ผมพอดีว่าลูกค้าฝากสั่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ แล้วก็ ผมก็เลยสั่งมาเผื่อนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเอามาประมาณ10ก้อนนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเพราะว่า ถ่าน PARD ของ NV ต่างๆเนี่ยจะ ราคาค่อนข้างแพงมากนะครับเพราะว่าถ่านมันจะเสถียรนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม มันจะใช้กับ กล้อง PARD นะครับผม ของรุ่นต่างๆได้ดีนะครับผมได้ค่อนข้างเสถียรมากนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็จะ เก็บแบตได้นานนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมระบบการจ่ายไฟนะครับก็จะโอเคกว่าถ่านปกติธรรมดาถ่านจีนทั่วไปนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับก้อนนี้นะครับราคาจะอยู่ที่นะครับ550 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผม ราคาจะอยู่ที่550 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงแพงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะว่าเป็นของแท้นะครับของแท้ 100% นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม โอเคนะครับผม ก็วันนี้ก็รีวิว2อย่างนะครับผมก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ